อย่างกับ F4
อีกหน่อยมันจะซื้อท่าได้มันจะซื้อชุดได้
โคตรเต้าหมิงซื่อ
อ๋อจะเลือกให้
For a new recruit, your performance has proven more than adequate.
ใช่มันก็ จะ ไปต่อได้
Management believes you're ready to take on a new mission type.
Complete แล้วรับของด้วยนะคะในห้อง รับของได้ รับ ซื้อชุดดีกว่าอยากซื้อของอ่ะ
อ๋อนี่ไงมีคนอยู่
อุ๊ย ซื้อชุดดีกว่าไม่เอาไม่เอาตัวนี้
Mission selected.
อ๋อมีห้อง
Your chariot awaits, gentlemen.
แต่ละห้องมีชื่อเลย
Move out.
อืม ชุดได้น้อยจังเลย
เออแล้วเงินมันก็จะเอามาอัปเกรดอาวุธได้นะครับติด perk ให้กับอาวุธอะไรเงี้ยอยู่ที่ตู้ equipment
อืม
ก็ทำให้อาวุธเราเก่งขึ้น
พี่ก็จะทำได้ชั้นขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะยิงได้ไกลขึ้นอะไรแบบเนี้ย
แล้วแต่จะเลือก
แล้วแต่ว่าจะอัพอะไร
อัพยังไงอ่ะเหรอ
เนี่ยมาตู้ที่ผมอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
อ่ะเขาอยู่กันหมดนี่หว่า
เราต้องทำ zipline
เขาไม่เห็น <laughs> อยู่ในเมนู
zipline launcher
ใช่มันก็จะมีแบบว่าแถวแรกก็ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าจะเอาอะไร
Expend
เออแต่ว่าหินแร่ไม่พอในการอัพอ่ะหนูไม่มีหินฟ้าไอยหินขาวอ่ะต้องเก็บด้วยว่ะ
Reinforce Anchor
ถ้าหินไหนไม่พอมันขึ้นอยู่กับด่านเวลาเราเล่นด่านที่เป็นพื้นที่แบบนั้นๆมันเดี๋ยวมันก็ drop อันนี้ต้องรอไปก่อน
สูงขึ้นนี่ต้องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ต้องอ่านดู
Increase Motor Traction อันนี้มัน Movement Speed Reinforce Cable
And this point to
Zipline can span a greater distance น่าจะอันนี้เนาะ
อันนั้นน่าจะไกลขึ้น
อัปเกรดโมเดล
แล้วเราดูไง
slope อะ slope อาจจะอยู่เวลอื่นก็ได้พี่ไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็น
ใช่
greater distance อันนั้นคือไกลขึ้น
อืม Give up Sandwich Storage Armor Bag
คิดแรงเฟรม
มันมีแบบอัปเกรดให้แบบว่าเราล้มแล้วเราลุกเองได้ด้วยนะ
มีเพื่อนไว้ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ก็เพื่อนมันตัวถ่วง
โอ้ปากด
ถูก
ี
บิสมอจาดิสนี่มันคือค่าของอะไรไอตัว C คือค่าของเครดิตคือเงินใช่ป่ะ เราได้จากทอง
ใช่ครับ
แล้วตัว
C คือ
ทางซ้ายมันจะมีบิสมอ
ใช่ได้จากทอง
จาดิส
อันนั้นเป
แร่เหรอ็
นแร่ครับที่เราจะได้เป็นของรางวัลของการทำ quest
อ่าฮะ
เวลาเลือก quest มันจะมีเป็นพื้นที่อะพี่แบบว่า map ที่เป็น ภูมิภาคแบบนี้จะได้แร่แบบไหนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ส่วนจาดิกก็คือก้อนเขียวๆที่ผมเก็บมาบางทีก็สามารถขุดเพิ่มได้
พี่หนูไปเล่น dealer เดี๋ยว เปลี่ยนอีกแล้ว
อ้าว ไม่เอาไม่เปลี่ยน dealer เล่นยาวแล้วขี้เกียจ
ประเด็นคือแล้ว พอมันแปลไม่ออก ต้องไปดูปืนอื่น
ก็
zipline
ตู้
คือ
ระเบิด
ประเด็นคือเราก็อัพมั่ว
Barracuda Armor Rig Shield Generator ไหนดู pickaxe ดิอัพอะไรได้บ้าง Power Attack
Pickaxe ส่วนใหญ่ก็ขุดแรงขึ้นเฉยๆแต่เวลยังไม่ถึงอะ
ล็อก ปืนก็ยังอัพไม่ได้เฮ้ยอัพได้อันหนึ่ง
ใช่
Improve Platform
สีแดงอันนี้ก็คือต้องเวลตัวละครถึงก่อนเวลยังไม่ถึง
อ้าว
อ๋อ สีแดงคือ เลเวล
ใช่มันต้องเอาเวล4
ไอ้ปืนหลักของผมอ่ะ มันขึ้นว่าให้ Improve Platform Stability ได้
แต่ว่ามันสามารถแร่ไหนเราไม่มีเราสามารถเอาทองเอาอะไรเงี้ยไปแลกได้ด้วยนะ
ความแม่นยำ
ยังไม่ได้
เอายังไม่ได้เหรอ
อืม
ไปเดียว
จนจัง
ต้องเล่นเนื้อเรื่องจบก่อน
มันมี
เอา zipline ก่อนเลยแล้วกัน ดูสองแล้ว
โต๊ะนี้มันอัพ skill ใช่ไหมอะ equipment นะ
ใช่ครับ up skill ปืนนะ
แล้วแม่ง
up skill เปลี่ยน skin ปืน
หนูไปอัพไอตัว dealer อะหนูอัพผิด
อ๋อไม่เป็นไรรวยอยู่แล้ว
<laughs> ปิดตัวด้วย เออรู้อยู่แล้ว
ตังค์หมดแล้ว
<laughs> ผิดตัว
ไม่มีอัพตัวเองเลย
เออดีว่ะอัพผิด
Modification bot.
เดี๋ยวตังค์มันก็ได้โห
ตัวด้วย
Angle แปลว่าอะไรอะ
เสียใจ
มุมครับ
เออมุมความสูงอ่ะน่าจะสูงได้มากขึ้น
น่าจะใช่นะอันนี้เรื่องความชัน
โอเค
อืม
ผมเลือกอันนี้แหละ อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย แต่มันก็ยังอัพอันอื่นได้อีกนี่
The overall damage
ใช่มันก็อัพเลือกได้แต่เวลาที่เราเลือกที่เราจะเอาไปในด่านนะเราเลือกได้อันเดียวในแถวแนวนอนนะ
อ๋อ
อยากเพิ่มเวลแล้วอะ ซื้อของแต่งตัว ไม่ได้
That's money well spent.
ไม่เท่เลย
เออ มีปืนพกนี่หว่า ผมก็ลืมเลย
รู้แล้วว่าทำไมเบลมันตังค์ไม่พอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เห็นมันใส่หมวกโรบินฮูดอยู่เนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะ ไปซื้อของ
มันซื้อของแต่งตัวก่อน
เบลซื้อที่ไหนบอกกันบ้าง
ตู้นี้
เนี่ยตู้ shop แต่มันจะปลดล็อกตามเวลนะเดี๋ยวเวลขึ้นเราก็จะซื้ออย่างอื่นได้อีก
อ๋อ ไหนคือตัวเบล
ตอนนี้มันยังไม่ค่อยปลด
เบล กระโดดดิ
หืม
กระโดดดิ
เนี่ยอยู่กับผมก็ได้เนี่ยตู้นี้แหละ เนี่ยตู้นี้แหละ
นี่คือตัวเบลเหรอ
อืม
ไหน
เออเบลสีฟ้าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยจะเป็นหมวกเขียวๆนะ หมวกราคา1,200รวยเหลือเกิน
เงินมันเหลือ
เบลชอบเก่งจังวะ
เงินมันเหลือ
ดู
อือ
เงินมันเหลือ
ของพวกนี้ออกด้วยเหรอ เราเพิ่งเล่นพร้อมพี่พี่เหรอ
เออ เออ
เออ
อ๋อคือแบบเห็นมันซื้อได้ก็ลองก่อนเลยว่างั้น
หนูซื้อทุกอย่างที่มันใช้ตังค์ซื้อ
ไอ้ที่
เน้นแต่งตัว
ไอ้ที่มันเป็นเหมือน
หนูก็ไปอัพผิด
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนน้ำหนับดอกอะไรม่วงๆเนี่ยเบลมีด้วยเหรอ
เติมตังค์พี่
จริงปะเนี่ย
อ๋อก็เลือกเอาไงว่าพี่จะใช้เงินเติมตังค์6 อันหรือว่าจะใช้ตังค์1,200
อ๋อ
เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
มันไม่ได้ให้ไม่ได้เอาทั้งคู่คืออันใดอันหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็นึกว่าเบลมีตกใจ
หนูจะเติมตั้งแต่วันแรกที่หนูเล่นเลย
เมื่อกี้เกียร์เล่นก็เติมตังค์ไปเลย อันนี้ผมเลือก mission แล้วนะเข้าไปเล่นได้
Let's get this mission rolling.
อ้าว ไปแล้วเหรอ
Drop sequence initiating.
ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ไม่มีใครเล่นอะไร
ไม่ต้องมาก็ได้
อ้าวพูดจริงปะเนี่ยเบลมาดิ
จริงจริงจริง
จริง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 
จริง
เร็ว
เร็วลองอยู่ข้างนอกดิ
จริงจริง
ไม่เอาไม่เอา
เร็วลองอยู่ข้างนอก
เออลองไม่เอา
เอาจริงๆมันไปได้
เออไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไร
ไปได้เหรอ
ทำไมดูเขาไม่เชื่อเรากันเลยวะพี่บุ๊ค
ไปได้ไปได้
คู่นี้เสียงโคตรไม่น่าไว้ใจ
อะไรวะ
เรา
มุกดู
ไม่
พูดจริง
ดิมุก
หมดไปแล้ว
จริงอันเนี้ยเรานะ
ทำให้เราไม่น่าเชื่อถือไปด้วยอะ
ไปบุ๊กอะ
มุกแม่ง
ศาลขอตัดสิน ให้จำเลยต้องโทษ
อันนี้ให้เอาไข่มาไข่ไอ้นี่เหรอไข่ไข่
มุกแม่งทำให้เรา discredit เราอะเฮ้ยคำนี้มันได้วะ คำนี้มันคุ้น
เอเลียนเอ
ใส่กัน
ๆเธอ discredit เราอะ
I really don't want to die down here.
Has anyone seen my pig?
แต่เงินได้น้อยจังเลยพอ easy อะนะเฮ้ยแล้วทำไมมีแร่อยู่ในบ้าน
The dice are loaded.
300กับ 450
เออ
All right, team, you're going after eggs this time.
พูดจน เลย
เอาจริงๆคือแบบว่า
ไข่เอเลี่ยนพอเดาได้ กังซีดคือตัวอะไร
Can't miss them. They're big and they glow.
อยู่ไหนวะ
Get the eggs,
เมล็ดพืช
กังซีคือ
stir up the
นี่นี่นี่ทุกคนเปิดแท็บทุกคนเปิดแท็บแล้วก็จะเห็นสีส้มๆปะแยกกันไปเอาคนละชิ้นนั่นน่ะ
พี่เงยหน้าพี่ อันนั้นคือสีถ้าเปิดแถบค้างนะครับสีส้มๆคือไข่ ส่วนกังซีคือไอ้ที่อยู่บนหัวเลยพี่
อ่าฮะ
ก้อนกลมๆเนี่ย
หัว
ยิงมันลงมา
ไหนวะ
Molly, over here!
เนี่ย ก้อนกลมๆเนี่ย
หนูเป็นตัวสีอะไรวะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ยิงมันลงมาแล้วก็เอามาส่งที่ไมโมรีเนี่ย
พี่หนูเป็นตัวสีอะไรวะ
ใครเรียกไปวะ
ขุดตรงนี้แล้วกันอุ้ยอยากได้ driller มาขุดอ่ะมัน
เดี๋ยวขุดให้แป๊บ
เออให้เรามานั่งขุดเองไงขุดหาไข่แยกกันไปหาไข่
ขุดไปไหน
Everyone, can I get some attention?
เดี๋ยวนะมันต้องถือด้วยเหรอกลาง ซีด
Look there.
ใช่ครับ
หรือว่าเข้าตรงนี้
เออมุมนี้จริงเหรอ
Glad I ain't the one to sort this stuff later.
ขุดทางที่มันมีให้นะมั้ง
เออหนูว่าคิดว่าขุดทางที่มันให้ดีกว่า
เร็วขุดไปไหนวะเนี่ย
อืม
ทางนี้มันต้องขุดไปไหน
ไปด้านข้างว่ะ
ไม่ไปทางขวาบน เหยียบน้อยเหยียบน้อย
ใส่ไปสิ
Guys, are you blind? Look over here.
อะไรเรียบร้อยของเรียบร้อย
<chuckles> มันไปพูดภาษาไทยซะหน่อย
เรียบร้อย
<chuckles> โอ้ยเจ็บนี่ไงรังไข่เปอร์เข้าไปเลย
รังไข่เหรอวะ มีรังไข่ด้วย
รังไข่ เอเลี่ยนไง
น่ากลัวจริง
หมกมุ่นนะ
เปอร์
เอ๊ะอะไรกลม
อืม
รังไข่
เก็บไปแล้วเหรอ
ยังพี่ข้างหน้าข้างหน้ากดแท็บดูมันจะสีส้มๆอ่ะ
ยัง
มาพี่วิ่งมา
นี่ไงไข่เอเลี่ยน แต่ว่าพอจับเท่านั้นแหละ
Come here.
มันไม่ค่อยร้องเลย
ลองแล้วนี่
ไหนขอดูหน่อย
ทิ้งไว้นี่แล้วกัน
นี่ไง
หน้าตาเป็นยังเก็บใส่น้องมอลลี่หน่อยนะอันต่อไปอยู่ไหนวะ
อ๋อ เตอร์นั่งลง
อันต่อไปอยู่ข้างล่าง
เบลไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วฮะ
I actually think we're gonna make it.
ไปไหน
ไปเก็บไข่คนละฝั่ง
ไม่รู้อ่ะแค่เห็นเบลเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง
ยังไม่ได้ไป
มันมีรางว่าขากลับมันจะ
ต้องไปไหนยังมองไม่ออก
ก็เห็นอยู่ในแมปแล้ว
กลับไม่ได้
กดแถบอะกดแถบ
มันอยู่คนละด้าน
แถบแล้วเห็นไข่อะแค่เก็บไข่ก็ได้
ไหนทางออกอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
I just put up a simple
อ๋อตกใจระเบิดเหรอ
เอ้ายิงผิดอีกยิงปืน
<chuckles> ชีวิตมันก็อย่าง
มีน้ำเขียว
Inhibitor field up! So long, suckers!
โหนซะหน่อยไหนๆก็ยิง
โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
โอ๊ย มอลลี่
กำลังเรียกน้องมาอยู่วิ่งลงมาเลยยาว
นี่คือใครที่อยู่ผมเบลใช่ไหม
ๆเบลเบล
เบลอย่าไปยุ่งกับมัน
ก็ทำอะไร
Slowing down traffic!
ไปทะเลาะกับใคร
เบลปาระเบิดทิ้งไหม
ปาผิด
จะได้ของ
รวย
ไข่มันอยู่ไหนวะ
Gotta go
อุ้ย
หนูหมุน
slow.
มาผิดด้านป่ะพี่
มุกรอก่อนก็ได้มุกรอก่อน
เบลอันนั้นมันระเบิดหรือเปล่า
ระเบิดค่ะ
ให้เขาได้ขุดบ้าง
ไปเบลไปข้างในดีกว่า เอ๊ะเราไม่ต้องตามกันใช่ป่ะ
ไม่จริงไม่ต้องตามก็ได้พี่แต่ก็ตามก็ดี
เอา
เดี๋ยว แล้วให้ผมไปกับเบลเรือคู่ที่ดี
เดินตรงมาข้างล่างก็ได้ครับไข่มันอยู่ข้างล่าง เบลไปไหนเนี่ย
เบลไปนู่นแล้ว
ข้างบนไม่มีแล้วไข่อยู่ข้างล่าง
เฮ้ยเชี่ย
เออสามใบอยู่ข้างล่างหมดเลยเบล
ใช่ฮะ
ไปดูข้างล่างกันดีกว่า
เดินตามน้องมาเลยนะ คนจนขุดหาตังค์ใช้กัน
เบลขุดทองเร็ว
Dippity! Crawl back to hell!
โอ้ยแม่งมอนเยอะชิบหายเลยโอ้
ไม่มีสักตัว
You're a stain on
เยอะจนกระสุนจะหมดแล้วไม่ได้ตั้งป้อม พี่กระสุนจะหมด
ไม่เจอสักตัว
Inhibitor field up!
ไม่ได้ตั้งป้อมเลยแบบตั้งไม่ได้อ่ะโอ้โหไม่มีสักตัวไปเลยตัวข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์ทางให้กว้างๆอุ้ย
อ้าวใครตาย
อุ้ยมันดึง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เร็ว
ยิงข้างบนหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเบลตาย
Thanks for saving me!
เดี๋ยวหนูจะตั้งป้อมแต่ว่ามันแบบ
Should have left my news on the bloody space rig.
ไม่ทันแล้วมั้งไม่ต้องตั้งแล้วมั้ง จังหวะนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยไข่
โดนมอนตดโดนมอนตด
I caught the lolly.
มันตั้งได้กี่อันวะ
อันเดียวปะแต่ถ้าอัพ perk มันมีสองอัน เนี่ยพี่เนี่ยขุดไปเลยเบลข้างในนั้นอ่ะ
Dark!
นี่เหรอ
ใช่มันต้องมีไข่อยู่ในนั้นนะ
ตั้งป้อมให้แล้ว
นี่กลมๆนี่คือ อะไร
Molly's on the way.
มันคือไข่พี่
ไม่กลมๆไอ้ที่เห็นอันนั้นคือมีคนชี้บอก
อ๋อ อันนี้ผม mark ไว้กด control แล้วคลิกอะมันจะ mark จุดได้
Marker up!
เบลข้างหน้ามีไข่อีกอันนึงนั่นน่ะ
เห็นรอบสองแล้ว เอาระเบิดเฟี้ยงได้ป่ะเดี๋ยวบอกว่า นี่ไงเจอแล้ว
ไม่งั้นให้ เอามาส่งที่น้อง
ข้างหน้ามีไข่อีกอันครับแต่ว่ามีไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย
ทั้งซีดมันอยู่ไหนหมดวะ
หนูทำที่ยืนให้ได้ปะอุ้ยมันยืนไม่ได้หรออ๋อ แต่ทำที่ยืนให้ไป เชิญไปเลย
สายฟ้ามันช็อตไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่าไปเองอะ <laughs> ไม่ไป <laughs> ใครจะไปก็ไปโอ้สายฟ้าเต็มไปหมดเลย
สีแดงๆนี่
ลำบากจัง
แร่อะไรวะ
โอ้โอ้ช็อต ชีวิตลำบากจังเลย
เจอแร่แปลกๆผมเก็บไว้ได้ไหม
ได้
ได้บางทีก็เป็นพวกบิดมัดบิดบอลเจดอะไรเงี้ย
พี่บูมเก็บ น้องอยู่ไหน
Swarm on a direct intercept course.
น้องขุดอยู่ข้างบนเนี่ย
Get ready.
โอ้ยโดนไฟช็อตเออ
If I had a credit for every time I deposited, I would be
ทำไมแผ่นดินไหว
เพราะว่าเก็บไข่
ก็เวลาเราเก็บไข่ออกมามันก็จะขึ้นไงพี่
I like the sound of that.
เอ้ยมันมาอีกแล้ว
ใครเรียกไปข้างบน
Worthless, but fun.
Incoming! Smoke him if you got him.
เอ
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งกดเด้อ
้ยมอนเต็ม
Completed. Well done.
โอ้ยมอนเต็ม เลยช่วยหน่อยจะเดี๋ยวตั้งป้อม
Pull the escape pod in when ready.
ไฟช็อตอะ
Sentry gun needs assembly.
แล้วมันจากไหน
Freaks, destroy!
เอ้ยเหี้ยตั้งป้อมไม่ทัน
It's me, you arsewipe!
เฮ้ยอย่ายุ่งกับผม อยู่กับผมครับ
โอ้เจ็บ เจ็บจังตาย
เรียก
ตาย
มันปาเกาะได้นะน่าจะปาเกาะปาตัวล่อได้อย่างของเรามันปาตัวล่อได้ ใช่ปะนั่นระเบิดไม่ใช่
มันต่อจบด้วยเหรอ
อ๋อเนี่ยเราปาของเราไม่ได้ปาระเบิดเราปาตัวล่อ โอ้เจ็บเอ้าตายสอง อยู่ไหนกันหมดวะ ตายตรงไหนกันวะพี่
โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเบลนอนตายอยู่เบลเห็นพี่ปะ
เห็น
จะตายเหมือนกันแป๊บ
พี่บุ๊กเหยียบคน
แป๊บแป๊บ มันโดนไฟฟ้าเชย
นอนไปก่อน แม่งเสือก
โอ้ยจะตาย
ตายข้างหลัง
มันโดนไฟฟ้าช็อตอะ
The wave is petering out. Wipe out the rest and get on with it.
แล้วคุณบุ๊กกำลังช่วยผมด้วยว่าตาย
ยังครับยัง
เรามาช่วยแล้วเราโดนไฟฟ้าช็อตอะโดนทั้งมอนทั้งไฟฟ้าอะ
อ๋ออันนี้คือคุณมุกเหรอ
มันมีไฟฟ้าด้วย จุดตายคุณแย่มาก
ใช่เพราะว่า
เนี่ยมอนโดนไฟฟ้าตายเนี่ยมอนยังโดนไฟฟ้าตายเลย
พอมัน ไม่ได้เรื่องทิศทางมันก็เลยสู้ลำบาก
What's that smell?
เพราะเราไม่รู้ว่า ตรงไหน บ้าง
All right.
เข้ามาลึกไป
พี่บุ๊กไฟฟ้ามันยิงอะ
A dwarf never die.
อืม
ดึงตูนมา
อุ้ยเชี่ย
โอ้จะตายจะตาย
<laughs>
ผมดึงไปแล้วคนนึงนะ
ดึงมุกไปเมื่อกี้
อืม นั่นนะ ต้องหลบแบบดึงแบบไม่โดนสายไฟอะ
ครับ ใกล้แล้ว
คือโดนแบบโดนไฟฟ้าไม่ไหว
ใกล้ตายแล้วได้ไหม
เดี๋ยวกำลังตั้งป้อม กำลังตั้งป้อมช่วย
ตอนนี้ชุบก่อนตั้งป้อมช่างแม่งนะ
ไม่ก็แบบช่วยจะได้ช่วยยิงไง
เบล
มันต้องช่วยยิง
โดนแคปเหรอ
ใช่มันจะโดนแคมอุ้ยกระสุนหมด
เพราะล้มอ่ะ มุกชุบแล้วก่อน
โอ้กำลังชุบพยายามอยู่
ไม่ใช่เรา
เออเออ ไม่ไหวแล้วอ้อยไฟฟ้าแม่งเอ้ยโคตรแย่เลยไฟฟ้าเนี่ย
กดอะไรชุบกดอะไรชุบ
กด E ค้างครับ
เอ้าทำไมมันอ๋อมาแล้ว
อดทนไว้พี่อดทนไว้
I owe you one,
ไปละ
ทนไว้
brother.
หนีไฟฟ้าด่วน
กดเรียกโมลี่มาเรียกยานเถอะ
กังกังสีช่างแม่งแล้วมั้ง
เออเราเรียก supply ยังไงนะพี่หนูว่าเราควรเรียก supply ว่ะ
กดห้าไม่พอไนต้าไม่ได้ขุด
โอ้โห งั้นเรากดเลยนะ
กดไปก็ได้
The tin can is surely hungry today.
ไปเถอะเรากลับกันเถอะเราจะไม่
Keep it together. Drop pod is en
ใน
รอดกัน
route.
ไนต้ามีแค่29เอง ไม่พอเรียก
เอาละกังอ่ะ
กระสุนหมดแล้วนะ
กังกังมันเป็น quest รองพี่ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้าทำก็จะได้เงินเยอะขึ้น
อ่าฮะ
จังหวะนี้เอาชีวิตรอดกันก่อนดีกว่า
นี่ไงเราก็รอดแล้วไงตอน
Drop pod has arrived.
มันหลบ ทิศทางตาย
Retrieving the mule.
ตะกี้นะทำจริงนะตายไว้ไฟฟ้ามันอยู่นะ
Drop pod departing in T-minus 5 minutes.
ใช่แต่เราไปก่อนพี่มันต้องขึ้นไปข้างบนนี่หว่าไปไงวะ
ฮะ
น้องไปยังไงอ๋อน้องไปด้านไหน
น้องลงน้องลงน้องไม่ได้ขึ้น
อ๋อ
เอี้ย
กูเฮียลงมาพร้อมมอน
โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยพี่มีในเตะสีเขียว
เราเป็นคนโยนเองนี่แหละโยนมันจะถือมาได้ปะล่ะ
เออน้องอยู่ไหนอะแต่ว่าแบบไกลมากเลยนะ
เดินตามไฟเขียวมา
อืมแล้ว
กูจะไปถึงไหมเนี่ย
มันพิษด้วยนะ
มุกช่างแม่งเถอะ
นั่นดิช่วยฆ่ามันหน่อยเถอะ
ไม่มีกระสุนแล้ว
หนูก็ไม่มีกระสุน
กระสุนหมดแล้ววะ ฆ่าละ
โอ้ย มันจะเป็นพิษ
มุกวิ่งยาวๆเลยนะหมดละ
พี่มัน ถือแล้วมันวิ่งไม่ได้เร็วอ่ะ
Drop pod departing in T-minus 4 minutes.
ก็ช่างแม่งปล่อยแม่งไปไม่เอาแล้ว
ไปเลยไปเลย
อ๋อเหรอก็ได้ก็ได้ไม่เอามันก็ได้
ติด zipline พี่เปอร์
Glyphic Praetorian eliminated.
เลยไปเลยไปเลย
โอ้ยตัวมันดักอ่ะทางมันแคบ
มามามา
เก้
These bugs don't stand a chance against us.
ตายอีกแล้วทาง แคบ อัดรู
ถึงยานแล้ว
อุ๊บชุบหน่อยครับ <chuckles>
ลุกอยู่
คุณเบลเห็นไหมบอกแล้วว่าคุณเบลเขาจะทิ้งคุณเบลช่วยเคลียร์ทางหน่อย
คุณเปอร์สู้ไปก่อน
อ่ามันตามเบลมาอยู่มันกำลังยิง โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ บอกแล้วว่าคุณเบลจะเป็นคนที่ทิ้งพวกเรา
The mule is secured. Initiating launch sequence.
ไม่ ติดอะไรวะ
Deep Rock Galactic thanks you for your good work. Drop pod will leave with or without you.
ถึงยานกันยังบอกหน่อย
เออยัง
กำลัง
Drop pod departing in T-minus
หาทาง
โอ้ย
3 minutes.
ไปอยู่ไปไงวะ
โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
อันนี้แหละมาดิมาดิ
ไปไงวะ
อีก 40 เมตร
อ๋อถึงได้ แม่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ถึงแล้ว
เธอถ่วงเวลาอยู่ทุกคนรีบหน่อย
โอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดทุกอย่างเอ้ยจะหล่นล่าง
ไม่เหลือเฮียอะไรเลย หมดตัว
<chuckles> ไปแล้วโว้ยขึ้นยานแล้วโว้ย
โอ้ยจะตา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 ย
กระสุนหมดไปแล้วนะ <chuckles>
แม่งเอ้ยแล้วก็งกด้วยนะหยิบอีเจดมาเนี่ยจะตายเพราะมันนี่แหละ เฮ้ยผมตายผมตายชุบหน่อย
อยู่ไหนวะ
ฆ่ารอบๆให้ก่อนดิ
ราคาอยู่เอากระสุนหมด
ตั้งเรียม
เฮียอะไรวะเนี่ย
ตั้งป้อมไม่ได้
ขึ้นขึ้นยานขึ้นยาน
เฮ้ยกระสุนหมดอะ กระสุนมันหมดอะทำอะไรไม่ได้
โอ้ไปแล้วไปแล้วแม่งเอ้ย
Warp sensor gun ready to be built.
Drop pod departing in T-minus 2 minutes.
นี่ easy เนี่ยขาดใครวะเนี่ยทำไมมันไม่ไป two minute
เข้าแล้ว
two minute <chuckles>
Good work. We're pulling you back in.
<chuckles>
รู้ไหมทำไมตานี้มันยาก
ทำไม
เราไม่ได้ตีลูกเต๋า
ใช่เราไม่ได้ตีลูกเต๋า
อืม ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้มี supply เหรอ
ใช่เราไม่ได้ตีลูกเต๋า
นี่คือความลับของคุณเหรอกับฉัน
ความลับ
ทำไมทุกคนชี้
เฮ้ยทำไมต้องชี้พี่เออชี้แล้วตบมือให้พี่ด้วยวะ
ไปที่คุณมุกอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่ผมตายสอง
น่าจะคุณมุกเลเวลนำป่ะ
เราก็ตายสอง
ไม่น่านะ
ไม่เกี่ยวเพราะเขา
ทุกคนชี้ที่คุณมุกเมื่อกี้
เล่นเยอะกว่า
มันสุ่มท่าพี่ไม่เกี่ยวหรอก
เหรอ มันไม่ชี้อย่างเดียวมันตบมือให้ด้วยนั่นอ่ะ
อืม
เออ
นั่นนั้นสิ
เราต้องไปซื้อท่าพี่เราต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อท่าเท่
โคตรมีประโยชน์
ๆ <chuckles> เออ
ว้าว
Well done. You clearly know how to use a pickaxe, but do you have what it takes to handle more heavy-duty mining equipment?
นี่ ได้สีขาวๆมาอีก 50
Management has granted you access to on-site refining.
ผมว่าต้องอัพอย่างอื่นตัวนี้